สวัสดีครับ ในบทนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ Inpaint กัน ก่อนอื่นเลยเราต้องสร้างภาพต้นฉบับมาก่อน อันนี้ผมเตรียมพร้อมกับ Negative พร้อมเตรียมไว้แล้ว ตั้งค่าสร้างรูปเตรียมไว้แล้ว ลองสร้างรูปขึ้นมาหนึ่งรูป ทีนี้ได้รูปแมวยกน้ำหนักมาแล้วนะครับ เราจะเอารูปนี้ไป Inpaint ต่อ ให้สังเกตว่ารูปต้นฉบับที่ได้มารายละเอียดจะน้อยมาก ขนาดเล็ก ภาพเบลอ พิกเซลแตกเป็นเม็ดๆนะครับ เราจะส่งภาพนี้ไปทำ Inpaint ต่อในแท็บ Image to Image โดยการกดปุ่มจานสีข้างล่างนี้นะครับ จะเป็นการส่งรูปนี้ไปยังแท็บ Inpaint โอเค พอรูปมาแล้วนะครับ พร้อมอะไรก็จะมาด้วย ตัวโปรแกรมจะส่งภาพมาที่แท็บ Inpaint ให้ทันที ก่อนอื่นเลยที่ต้องทำก็คือตั้งค่า Inpaint Area ไปที่ Only Mask ตั้ง Resize to ตรงนี้ไปสัก หนึ่งศูนย์สองสี่ หนึ่งศูนย์สองสี่ Denoising Strength ปรับไปประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ นี้ลองระบายดู ตรงนี้เป็นการปรับขนาดหัวแปรงนะฮะ การทำงานของ Inpaint ก็คือ ภาพจะถูกสร้างขึ้นมาในบริเวณที่เราระบายไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะระบายเฉพาะหัวแมว พอเรากด Generate เนี่ย พื้นที่ที่เราระบายเท่านั้นที่จะถูกเปลี่ยน เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค จะสังเกตเห็นว่า หัวแมวเปลี่ยนไป แต่รายละเอียดยังมาไม่เยอะ หัวแมวเปลี่ยนไปเล็กน้อย ปากชัดขึ้น ตาชัดขึ้น มีแววตา แต่ยังไม่มีรายละเอียด นั่นก็เป็นเพราะว่ารูปต้นฉบับเรามีขนาดเล็กนะครับ รูปต้นฉบับนี้มีขนาดที่เราเซตมาตอนแรกก็คือ เจ็ดหกแปดคูณห้าหนึ่งสอง ก่อนที่เราจะทำ Inpaint เราต้อง up scale รูปต้นฉบับนี้สักคูณสองก่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพไปถึงคูณสามคูณสี่ เพราะว่ามันจะใหญ่เกินไปทำงานช้าและให้ผลที่ไม่ได้ต่างอะไรจากคูณสองมากนัก ดังนั้นเราควรอัพไปที่คูณสอง ในที่นี้ผมจะใช้ ปลั๊กอินที่มีชื่อว่า Ultimate Upscale นะครับ ก็ตั้งค่าไป Upscale ไปคูณสอง เลือก Upscaler เป็นตัวนี้ที่ผมจะใช้ประจำนะครับ สี่ เอ็กซ์ Ultra Sharp สิ่งที่สำคัญในการใช้ Upscaler ก็คือต้องตั้งค่า Tile Width ให้เท่ากับขนาดของ Resize to ที่เราเซตไว้ตอนแรกนะครับ ในที่นี้ก็คือ หนึ่งศูนย์สองสี่ ตรงนี้นะครับ Resize to เราเซตไว้ที่ หนึ่งศูนย์สองสี่ คูณ หนึ่งศูนย์สองสี่ ตรง Tile Width ตรงนี้ก็ควรเป็น หนึ่งศูนย์สองสี่ ด้วยเช่นกัน ทีนี้ลองดูผลนะครับ ผมจะ Upscale ภาพคูณสอง ภาพนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งห้าสามหก คูณ หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ ตัว Upscaler เนี่ยจะทำงานโดยการแบ่งภาพเป็นช่องๆ ตรงนี้ก็คือ Tile Width หมายถึงว่าแผ่นกระเบื้องที่มีความกว้าง หนึ่งพันยี่สิบสี่ มันจะทำการแบ่งภาพออกเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ แล้วก็ทำการ Upscale ทีละช่องทีละช่องไปเรื่อยๆนะครับ ภาพที่ Upscale แล้วจะดูมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาทันที จะเห็นว่าภาพชัดขึ้น เห็นรายละเอียดขนมากขึ้น หลังจากเราได้ภาพที่ Upscale แล้ว เราส่งกลับไปที่ Inpaint อีกรอบ แทนรูปเดิม แทนรูปต้นฉบับเดิม ต่อมาเราปิดการทำงานของ Upscaler เพราะเราจะ Inpaint ละ ปรับปรับขนาดหัวแปรง ระบายที่หน้าอีกครั้ง ค่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ Resize to ให้ตั้งเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ Denoising Strength ศูนย์จุดห้า ที่ตั้งเป็น ศูนย์จุดห้า เพราะว่าภาพจะมีการเปลี่ยนแปลงในระดับหนึ่ง ภาพจะถูกสร้างขึ้นใหม่โดยใช้ภาพเดิมในส่วนที่เราระบายไว้เป็นต้นฉบับในการคำนวณนะครับ ลองดูผลลองดูที่หน้าแมวนะครับ ดูที่แววตา จมูก หู ดูมีรายละเอียดมากขึ้น เห็นขน เห็นหนวดชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเปิดเทียบให้ดู นี่คือภาพที่ Inpaint แล้วนะครับ กลับไปภาพที่เพิ่ง Upscale มาครั้งแรก จะเห็นว่าส่วนของหัวแมวที่เราได้ระบายไว้มีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเรายังอยากเก็บรายละเอียดให้มากกว่านี้ เราก็อาจจะระบายเฉพาะส่วนไปเลย เช่นหู ตา ปาก จมูกนะครับยิ่งเล็กยิ่งละเอียดครับ ต่อไปเรามาทำส่วนของแขน แขนอีกข้างนะครับ เรื่องพื้นที่การระบายไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากนะครับ ให้มันเกินขอบเขตไปให้มันประเด็นคือต้องครอบคลุมทั้งหมดในส่วนที่ต้องการ สังเกตว่ากินหน้าเข้าไปเล็กน้อยก็ไม่มีปัญหาครับ มือส่วนของมือที่เพี้ยนๆนี่เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันทีหลังพอได้ผลลัพธ์แล้วเราก็ส่งกลับไป Inpaint ต่อ ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะครับ ยิ่ง Inpaint เยอะรายละเอียดก็ยิ่งมา ภาพที่ยิ่งมีรายละเอียดเยอะ ก็ยิ่งสะดุดสายตาของผู้ที่ผ่านมาเห็นครับ ตามที่แนะนำไปนะครับว่าให้เราตั้งเบ็ดเขาสักสองภาพ มันจะเจนออกมาสองรูปพร้อมกัน เราก็จะได้รูปออกมาสองใบอย่างนี้ เอาไว้ดูเปรียบเทียบนะครับว่ารูปไหนดีจะดูดีที่สุด จะได้ไม่ต้องเสียเวลาการกดเจนเจนใหม่นะครับ โอเค ผมชอบใบนี้ ก็เลือกใบนี้ไป Inpaint ต่อ โอเค เดี๋ยวหลังจากแก้มือเสร็จเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ เพราะว่าการแก้มือเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานาน ยิ่งถ้าแปลกๆอย่างแมวยกน้ำหนักนี่ยิ่งนานนะครับ โอเค ผมแก้มือแมวเสร็จแล้ว ทีนี้จะมาเก็บส่วนที่ไม่ต้องการกันนะครับ อย่างพื้นอย่างข้างหลังนี้ที่เป็นพื้นที่สีดำ แฮนด์เหล็กตรงนี้ที่ยื่นออกมา เราลบ prompt cat foot ออกไปเลยก็ได้นะครับ ให้เหลือไว้แต่ prompt เพิ่มคุณภาพอย่างเดียว แล้วก็ปลั๊กอินอีกตัวที่อยากแนะนำให้ใช้ก็คือตัวนี้นะครับ Photopea Photopea จะทำงานคล้ายๆกับ Photoshop เอามาใช้งานกับ เอส ดี นี่ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับ เราจะส่งรูปนี้ไปทำใน Photopea นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ให้ระบายสีข้างหลังที่เราไม่ต้องการเป็นไกด์ให้ตัว เอส ดี มันคำนวณพื้นที่ใหม่นะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะเอาสีดำมาคำนวณแล้วจะออกเป็นอย่างอื่นระบายตรงนี้ลบไปไม่ต้องซีเรียสมากคร่าวๆก็พอนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ส่งรูปนี้กลับไป Inpaint อีกทีหนึ่ง โดยการกดปุ่ม Send to Image to Image แล้วก็ Send จาก Image to Image ไป Inpaint อีกทีหนึ่ง โดยการกดตรงนี้ โอเค ทีนี้เราก็ Inpaint ส่วนที่เราไกด์ให้ตัว เอ ไอ เมื่อกี้นะครับ prompt ไม่จำเป็นต้องใส่ใจมากนะครับ ใส่แค่ prompt เพิ่มคุณภาพก็พอแล้วเหมือนกัน ปรับ Denoising Strength นิดๆก็พอ สัก สี่จุดห้า ก็ใช้ได้ ในการ Inpaint ควรทำคู่กับโปรแกรม Image Editor ต่างๆนะครับ จะใช้ Photopea ก็ได้ หรือว่าจะใช้ Photoshop ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ถนัด หรือจะใช้โปรแกรมอื่นๆก็ได้ ใช้ Paint หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่ตัวเองถนัด เพราะว่าในโปรแกรม Image Editor เนี่ย จะมีเครื่องมือในการระบาย มีเครื่องมือสแตมป์ เครื่องมือแก้ไขภาพที่ค่อนข้างครบครันกว่าตัว Web ยู ไอ ตัว เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ทำให้ทำให้ทำงานง่ายขึ้น แล้วก็ทำกลับไปกลับมาใน Image Editor กลับมา Gen กลับไปแก้ไขรูปใน Photoshop แล้วก็กลับมา Gen ใหม่ ทำวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้นะครับ โอเค รูปที่เสร็จแล้วดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีรายละเอียดเพิ่มขึ้น จะลองปรับ Denoising Strength ขึ้นอีกนิดนึง ในส่วนของ Resize to นะครับ ถ้าเครื่องใครไม่แรงเนี่ย ก็อาจจะปรับให้เหลือแค่สัก เจ็ดหกแปด คูณ เจ็ดหกแปด ก็ได้นะครับ ตรงนี้ยิ่งยิ่งปรับสูง ยิ่งใช้ทรัพยากรสูงเหมือนกัน แต่ไม่ควรปรับเกินนี้ เพราะว่าตัว เอ ไอ ที่เทรนมาเขาเทรนมาที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ ขนาดใหญ่สุดก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ แล้วเราไม่ควรตั้งตรงนี้เกิน หนึ่งพันยี่สิบสี่ ครับ โอเค ดูผลที่ได้อาจจะใช้พร้อมคุมไปนิดนึงก็ได้ครับ ถ้าภาพไม่ออกตามที่คิดไว้ก็ใช้พร้อมคุมอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการบอกว่าพื้นที่เนี่ยควรเป็นอะไร โอเคครับ ทำอย่างนี้วนไปทั้งภาพนะครับ จนกว่าเราจะพอใจ เดี๋ยวขอตัดไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปพบกับผลลัพธ์สุดท้ายของภาพนี้กันครับ โอเค ตอนนี้ผม Inpaint เสร็จทั้งภาพแล้วนะครับ ได้มาประมาณนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะไป Upscale อีกรอบ เพื่อได้ภาพที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ คมชัดกว่านี้อีกระดับหนึ่ง เพื่อเอาไปใช้งานจริงนะครับ ผมจะเอาภาพนี้ไปทำเป็นปก ก็เหมือนเดิมครับใช้ Ultimate Upscale ปรับไปที่คูณสอง เลือกโมเดล สี่ เอ็กซ์ Ultra Sharp เหมือนเดิมนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมปรับ Denoise Strength ให้ลดมาน้อยๆ เพื่อที่เวลาเรา Upscale แล้วภาพจะไม่เปลี่ยนจากเดิมมากนักนะครับ ลดมาเหลือสัก ศูนย์จุดหนึ่ง นี้ก็คือภาพก็จะคล้ายเดิม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ภาพเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเทียบผลกันนะครับ โอเค นี่คือภาพหลังจาก Upscale ครั้งแรก และนี่คือภาพที่ผ่านการ Inpaint และ Upscale ครั้งที่สองนะครับ จะเห็นว่ารายละเอียดเพิ่มขึ้นเยอะมาก ภาพดูมีมิติขึ้นเยอะมาก เทียบกันดูครับ ในเรื่องของการ Inpaint ผมก็ขอจบไว้ตรงนี้นะครับ